ค่ะ ณ เวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ขอนำพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพบกับผลงานการโชว์การแสดงของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ชื่อชุดโชว์ผู้หญิงไทยใจเกินร้อย สาวน้อยงูจงอางค่ะ ถิ่นถ้ำงูจงอางใหญ่ สมุนไพรยาดี มากมีคุณธรรม ก้าวล้ำแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งเดียวในเมืองไทย ไม่สนใจยาเสพติด ผูกมิตรกับทุกคน เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมค่ะ คำขวัญของหมู่บ้านงูจงอางของเรานะคะ อีกสักครู่ค่ะ เราจะทำการแจกพวงมาลัยให้กับนักแสดงของเรานะคะ พวงมาลัยที่ไม่มีขายตามท้องตลาดหรือตามสี่แยกไฟแดงค่ะ จะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นพวงมาลัยงูค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวงมาลัยได้มอบให้กับนักแสดงของเราแล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยรูปงูหลามนะคะ ค่ะ นักแสดงของเราก็ได้รำโยกย้ายส่ายสะโพกประกอบเสียงดนตรีค่ะ สืบสานศิลปวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานตำนานหมู่บ้านงูนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เชิดหัวงูขึ้นที่ใบหน้า นับ หนึ่ง สอง สาม อ้าปากออกอมหัวงูค่ะ อมหัวงูสดๆ อมหัวงูเป็นๆ เข้าไปเต็มปากกันเลยนะคะ อ้าปากออกอมหัวงู อมหัวงูเข้าไปเต็มปากกันเลยค่ะ ค่ะ งูที่เรานำมาแสดงเขี้ยวพิษยังครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ เขี้ยวไม่ได้ตัด พิษไม่ได้รีดกันเลยค่ะ ระฆังยกที่ 1 เริ่มขึ้นนะคะ อาจารย์หนูหนวดเหล็กคุกเข่า ทักทายด้วยคู่ต่อสู้ด้วยการสะกิดหลัง จอยฉกมา แม่เฉียดหัวเข่าไปนิดเดียวอาจารย์ แม่ระวังด้วยนะคะ อาจารย์ก้มหน้าเข้าไปหา สะกิดขวา จอยฉกมาเฉียดวางขา โอ้ อาจ ลายค่ะ อาจารย์ของเราหน้าถอดสีเลยนะคะ อาจารย์หนูเดินหน้าไปหาคู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งลากหางจงอางฉกมาเฉียดหน้าขา อาจารย์สะกิดหลังคู่ต่อสู้จงอางฉกมาเฉียดหลังมือ ก้มหน้าเข้าไปหาสับขาหลอกล่อต่อยขวาจงอางฉกมาเฉียดหลังเท้าค่ะ อาจารย์สมชัยต่อยขวาจงอางฉกมาเฉียดหัวเข่าแม่อาจารย์ระวังนะก้มไปใกล้หน้าผากนะคะค่ะ อาจารย์สะกิดหลังอีกครั้งหนึ่งจงอางฉกมาเฉียดหน้าผากหัวไหล่ใบหน้า อาจารย์เดินอ้อมไปข้างหน้าคู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุกเข่าเข้าไปหาก้มหน้าเข้าไปหาต่อยขวา จงอางชูคอแผ่แม่เบี้ยรอนะอาจารย์ใช้มือขวาหลอกล่อนะคะคลานเข้าไปหาต่อยขวาอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์สะกิดหลังจงอางฉกมา เฉียดหัวไหล่ไปนิดเดียวนะคะอาจารย์
มันของเลี้ยงมาจากนั้น
อาจารย์ จากอาจารย์ด้วยนะคะ รับแล้วดึงหางไว้เลยนะคะ เอานับหนึ่ง นับสองนับสาม
มันเดียวเลย
หมดยกค่ะ
เดียวอ่ะ